สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Chem podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคมะเร็งรังไข่กันนะคะ โรคมะเร็งรังไข่เป็นโรคที่สามารถพบได้บ่อยในผู้หญิงเป็นอันดับ2รองจากมะเร็งปากมดลูก และเป็นอันดับ 6 ของมะเร็งทั้งหมดที่พบในผู้หญิงไทยค่ะ สามารถพบได้ในทุกช่วงอายุ ส่วนใหญ่จะพบในช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไป เนื่องจากการตรวจพบโรคในระยะเริ่มต้นนั้นทำได้ยากค่ะ ส่วนใหญ่ถูกตรวจพบเมื่อเข้าสู่ระยะลุกลามแล้ว ซึ่งยากต่อการรักษาให้หายขาด ทำให้มีการศึกษา ตรวจสอบ วินิจฉัย รวมถึงการรักษาที่หลากหลายจากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน สมศรี พบกับคุณสมพรค่ะ อยากทราบว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งรังไข่มักจะแสดงอาการยังไงคะ
ก็คืออาการท้องโต เนื่องจากในช่องท้องเนี่ยมีน้ำหรือว่ามีก้อนเนื้อ ถ้ามีลักษณะอาการแบบนี้แสดงว่าโรคมะเร็งรังไข่เนี่ย ลุกลามไปเยอะแล้ว ซึ่งในระยะเริ่มต้น ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่ค่อยแสดงอาการ หรือถ้าเราจะสังเกตในเบื้องต้นจริงๆ ผู้ป่วยมักจะมีอาการในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร เช่น มีอาการเบื่ออาหาร อาหารไม่ย่อย ท้องผูก หรือว่าคลื่นไส้ ซึ่งเป็นอาการที่หลายๆคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกันมากนัก ทำให้กว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคมะเร็งรังไข่ ก็อยู่ในระยะที่มันลุกลามไปแล้ว
แล้วโรคมะเร็งรังไข่สามารถสืบทอดทางพันธุกรรมได้ไหมคะ หรือว่ามีปัจจัยอื่นที่สามารถเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดโรคได้ไหมคะ
ถ้าเป็นโรคมะเร็งรังไข่นะคะ สามารถสืบทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ ถ้าคนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติว่าเป็นโรค เราก็จะมีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูง ส่วนความเสี่ยงในด้านอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่นการที่มีอายุเยอะ หรือว่ามีประวัติเป็นมะเร็งชนิดอื่น อย่างเช่นมะเร็งเต้านม มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งรังไข่ได้ค่ะ
เคยได้ยินมาว่าคนที่มีบุตรหลายคน คนที่ใช้ยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน หรือว่าคนที่ทำหมัน จะมีโอกาสเป็นโรคน้อยลง เป็นเรื่องจริงไหมคะ
คิดว่าเป็นความจริงค่ะ เพราะว่าโอกาสในการเกิดโรคในบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะต่ำลงค่ะ
แล้วคนที่ชอบสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งรังไข่ไหมคะ
จากที่ได้ศึกษามานะคะ พบว่าไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งรังไข่นะคะ
แล้วในปัจจุบันนี้เรามีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างคะคุณสมพร
ก็ในปัจจุบันนะคะก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะอย่างเช่น ความรุนแรงของโรค อายุ แล้วก็สุขภาพของผู้ป่วย หรือว่าจะเป็นชนิดของมะเร็งด้วยค่ะ เนื่องจากมะเร็งรังไข่เนี่ยมีทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็คือเยื่อบุรังไข่ เซลล์สืบพันธุ์ และก็เนื้อเยื่อรังไข่ โดยการรักษาหลักที่สามารถทำได้ก็มีการผ่าตัด แล้วก็การใช้เคมีบำบัด
แล้วในส่วนของการวินิจฉัยนี่กว่าจะรู้ตัวว่าเป็นโรคมันก็ดำเนินไปหลายระยะแล้วนะคะ พอจะมีวิธีที่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นโรคในระยะเริ่มต้นได้บ้างไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรค ก็เข้าสู่ระยะที่มันลุกลามไปแล้ว ถ้าอยากมีการตรวจแบบเฉพาะไปเลยก็จะมีหลายวิธี อย่างเช่นการตรวจร่างกายประจำปี เช่นการตรวจภายใน ซึ่งเป็นวิธีในการคัดกรองเบื้องต้น และยังมีการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูอวัยวะภายใน เช่น MRI หรือตรวจหาสารบ่งชี้มะเร็ง CA125 รวมถึงการตรวจชิ้นเนื้อ ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลเลยค่ะ แต่ถ้าอยากตรวจหาเซลล์มะเร็งในระยะต้นๆเนี่ย ก็จะมีงานวิจัยที่น่าสนใจอยู่ค่ะ
เป็นงานวิจัยแบบไหนเหรอคะคุณสมพร
โดยงานวิจัยที่เราจะพูดถึงกันนะคะก็คือ งานวิจัยที่ศึกษาพัฒนาวิธีวินิจฉัยมะเร็งรังไข่ในระยะเริ่มต้น เป็นการนำเอาเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ระดับนาโน มาผสมกับหลักการทางเคมีไฟฟ้า เพื่อจับสัญญาณจาก biomarker ของมะเร็งรังไข่ได้อย่างแม่นยำ โดยตัวหลักที่ใช้นะคะจะเป็นตัวบ่งชี้โรคก็คือเอ็กโซโซม
แล้วเอ็กโซโซมนี่คืออะไรคะ มันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งรังไข่เหรอคะ
เจ้าตัวเอ็กโซโซมเนี่ยก็เป็นถุง vesicle เล็กๆที่อยู่ภายนอกเซลล์ และข้างในของมันเนี่ยก็เต็มไปด้วยข้อมูลทางพันธุกรรม เราสามารถพบเอ็กโซโซมได้ในของเหลวต่างๆที่อยู่ในร่างกาย อย่างเช่นเลือด ปัสสาวะ โดยเอ็กโซโซมที่ถูกปล่อยออกมาจากเซลล์มะเร็ง ก็จะมีลักษณะเฉพาะของมัน โดยสารพันธุกรรมข้างในเนี่ยสามารถบอกข้อมูลลักษณะของการเกิดโรค ทำให้เราทราบว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติยังไง
ถ้าเราตรวจพบเอ็กโซโซมที่มาจากเซลล์มะเร็งตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็อาจตรวจพบมะเร็งรังไข่ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราตรวจพบเอ็กโซโซมที่ปล่อยออกมาจากเซลล์มะเร็งได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราจะสามารถระบุความผิดปกติของมะเร็งรังไข่ได้ตั้งแต่ระยะแรก ทำให้สามารถรักษาผู้ป่วยได้ทันก่อนที่จะเข้าสู่ระยะลุกลาม และตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีการพัฒนาเซ็นเซอร์ไฟฟ้าเคมีขึ้น เพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรคมะเร็งรังไข่
แล้วเขาใช้วิธีแบบไหนในการตรวจจับเอ็กโซโซมของเซลล์มะเร็งเหรอคะ
วิธีที่เราใช้ในการตรวจจับเอ็กโซโซมของเซลล์มะเร็งก็คือ เราจะใช้วิธีการทางไฟฟ้า โดยการทำเป็นเซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้า ในการตรวจจับเอ็กโซโซม
คือว่าเซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้าที่ว่านี่ทำยังไงเหรอคะ
ขั้นตอนในการทำเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ การสังเคราะห์วัสดุ การสร้างเซ็นเซอร์บนอิเล็กโทรด แล้วก็การตรวจวัดสัญญาณ โดยเราจะเริ่มจากการสังเคราะห์วัสดุพื้นฐานซึ่งเป็นวัสดุนาโนมอร์ฟที่ชื่อว่า amino min 101 iron โดยการนำเอา 2-amino terephthalic acid ผสมเข้ากับ DMF แล้วก็ให้ความร้อนไปที่ 110 องศาเป็นเวลา 20 ชั่วโมง จากนั้นทำการฝัง Platinum Nanoparticles ที่มีสมบัติเป็น Electrocatalytic สูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายโอนอิเล็กตรอน และก็การขยายสัญญาณทางไฟฟ้า ซึ่งจะได้ออกมาเป็นวัสดุ amino min 101 iron ที่เคลือบไปด้วยแพลตินัม จากนั้นก็นำไปเคลือบบนพื้นผิวของ GCE แล้วตรึง aptamer ลงบนผิววัสดุ โดย bond ของแพลตินัมแอมมีน หลังจากนั้นติด aptamer แล้ว จะใช้ BSA ช่วยปิดกั้นพื้นที่ว่าง เพื่อไม่ให้โปรตีนอื่นๆในเลือดเนี่ยมากวน ทำให้สัญญาณของเรามีความจำเพาะมากขึ้น
เราจะเอาเซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้านี้มาใช้งานยังไงในการวินิจฉัยผู้ป่วยมะเร็งรังไข่ในระยะเริ่มต้นเหรอคะ
เราจะเก็บตัวอย่างจากเลือดของผู้ป่วย แล้วก็นำไปสกัดเอาเอ็กโซโซมจากพลาสมา แล้วก็ทำการทดสอบบนเซ็นเซอร์ โดยวิธีการเนี่ยก็จะทำเหมือนกับการทดสอบเคมีไฟฟ้า ใช้ Electrochemical Workstation ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดสัญญาณไฟฟ้าในระบบ 3 ขั้ว โดยใช้ขั้ว reference เป็น Silver Silver Chloride และใช้ลวดแพลตินัมเป็น Counter Electrode และใช้ Working Electrode เป็น GCE แบบ Modify โดยวัดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าและกระแสด้วยเทคนิค ESI แล้วก็ CV ใช้คู่ redox มาตรฐานก็คือ Ferric Ferrocyanide เป็นตัวติดตามการถ่ายโอนอิเล็กตรอนบนผิวของอิเล็กโทรด โดยเปรียบเทียบค่าความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละขั้นตอน เพื่อดูว่ามีเอ็กโซโซมอยู่มากน้อยแค่ไหน
แล้วเครื่องมือนี้มีข้อดีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ที่แบบว่าทำไมเราต้องเลือกใช้วิธีนี้ในการตรวจสอบโรคมะเร็งรังไข่แทนที่จะใช้วิธีอื่นเหรอคะ แล้วเทคนิคนี้เคยทดลองกับตัวอย่างจริงไหมคะ
ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องข้อดีเนี่ยก็สามารถวัดได้จากหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเรื่องเซนเซอร์ เราก็ใช้เซนเซอร์ที่มีค่า LOD ต่ำถึง 12 particle ต่อไมโครลิตร ทำให้มี sensitivity ที่สูงกว่าเทคนิคอื่น อย่างพวก fluorescent UV vis ทำให้เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในระบบที่ใช้ตรวจ exosome ที่ sensitivity ดีมาก ๆ ในกลุ่มของ electrochemical biosensor ที่มีการรายงานผลกัน และก็สามารถใช้งานได้จริงกับตัวอย่างพลาสมาของผู้ป่วยมะเร็งรังไข่ในระยะเริ่มต้น รวมไปถึงระยะที่ลุกลามแล้วด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรานำเซลล์ชนิดอื่นมาทดลองกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ ผลจะออกมาเป็นยังไงเหรอคะ
เซนเซอร์ตัวนี้นะคะได้มีการพัฒนา Electrochemical Sensor แบบ Double Hook ที่มีความจำเพาะสูง โดยการใช้ aptamer จำเพาะ 3 ชนิดก็คือ CD63 AS1411 MAPOX46 ซึ่งสามารถจับเฉพาะกับ exosome ของมะเร็งรังไข่ SKOV3 และมีการนำ MOF เนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวของอิเล็กโทรดแล้วก็ conductivity ของวัสดุด้วย ช่วยเพิ่มเสถียรภาพและก็ความน่าเชื่อถือในการตรวจจับ รวมถึงมีการปรับปรุงพารามิเตอร์ต่างๆ เพื่อให้ได้ sensitivity และ specificity ที่เหมาะสมที่สุด ทำให้ทดสอบกับเซลล์ชนิดอื่นๆ เนี่ย จะพบว่าสัญญาณไฟฟ้าที่แปรผันตามความเข้มข้นของเอ็กโซโซม มีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากๆ ถือได้ว่าเซลล์ไม่มีการติดโรค
แล้วผลที่ได้นี่สามารถเก็บรักษาได้ไหมคะ เผื่อว่าจะต้องมาดูย้อนหลังอะค่ะ
ได้ค่ะ เซ็นเซอร์เนี่ยยังคงให้สัญญาณทางไฟฟ้าที่เสถียรหลังเก็บไว้ 5 วันที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส จัดได้ว่ามี storage stability ที่ค่อนข้างสูง
โอ้โห ฟังแล้วมีแต่ศัพท์เทคนิคทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นก่อนจากไปขอสรุปสั้นๆของงานวิจัยนี้สักหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ จะสรุปสั้นๆเกี่ยวกับงานวิจัยนี้นะคะ คือเป็นการทำเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่สามารถตรวจจับเอ็กโซโซมของเซลล์มะเร็ง จึงสามารถแยกแยะระหว่างบุคคลทั่วไปกับบุคคลที่เป็นมะเร็งรังไข่ชนิด HGSOC หรือว่า High Grade Serous Ovarian Cancer หรือ Non HGSOC ได้อย่างแม่นยำ ทำให้เซ็นเซอร์ตัวนี้มีความสำคัญต่อการวินิจฉัยแยกโรคทางคลินิกค่ะ